TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ฝรั่งโชว์เที่ยวไทยแบบนี้ เพื่อนบ้านไม่ปลื้มแน่ๆ คู่รักชาวอังกฤษพิสูจน์แล้วว่า เมืองไทยไม่ได้มีดีแค่กรุงเทพ คลิปนี้แอดเจนจะพาทุกคนไปชมไปฟังสรุปมหากาพย์การเดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยภาคแรกของคู่รักชาวอังกฤษ อย่างคุณเอลิสกับคุณเอลิเซียกันนะคะสำหรับคุณเอลิสกับคุณอลิเซียนั้นแอดเชื่อว่าหลายคนน่าจะติดตามช่องของเขาทั้งคู่อยู่แล้ว แต่สำหรับคลิปนี้แอดขอรวบรวมการเดินทางท่องเที่ยวของพวกเขาสรุปออกมาเป็นคลิปเดียวนะคะ คุณเอลิสกับคุณอลิเซีย คือคู่รักชาวอังกฤษที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวในเมืองไทยและอาหารไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการออกไปเที่ยวตามต่างจังหวัดที่ไม่ค่อยมีชาวต่างชาตินิยมไปเที่ยวกันมากนัก รวมถึงชอบกินอาหารไทยรสจัดจ้านเป็นพิเศษอีกด้วย จัดได้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวสายลุยอย่างแท้จริง โดยในรอบแรกที่เขาทั้งคู่ได้มาเที่ยวอยู่ในเมืองไทยนั้น เขาได้ตระเวนเที่ยวไปตามต่างจังหวัดของไทยมากมายหลายจังหวัด และก็ประทับใจเมืองไทยมาก โดยเฉพาะการต้อนรับของคนไทย ซึ่งเขาทั้งคู่ก็ได้ทำคลิปแชร์ประสบการณ์การเดินทางของพวกเขา เผยแพร่ผ่านช่อง YouTube Ellis ดับเบิลยู อาร์ ออกมาตลอดเวลาที่อยู่ในเมืองไทยอีกด้วย โดยคลิปแรกของคุณเอลิสกับคุณอเลเซียที่ถ่ายในประเทศไทย เป็นคลิปที่เขาทั้งสองคนเพิ่งจะมาถึงกรุงเทพ และเดินออกไปสำรวจกรุงเทพเป็นวันแรกนะคะ ซึ่งเขาได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า ในที่สุดก็มาถึงกรุงเทพแล้ว วิดีโอนี้เป็นความประทับใจแรกของเรา กับการที่ได้มาสัมผัสกับกรุงเทพเป็นครั้งแรก เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการมุ่งหน้าออกจากที่พักในย่านธนบุรี และเดินไปตามถนนเล็กๆ เพื่อหาธนาคารและถอนเงิน ความคิดแรกที่แวบขึ้นมาในหัวของเราก็คือ เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เมืองหลวงที่ใหญ่แบบนี้จะมีผู้คนที่เป็นมิตร และเป็นมิตรอยู่มากมายแบบนี้ด้วย ทุกคนกล่าวทักทายเรา ยิ้มให้เรา และทำให้เรารู้สึกได้ว่า เราได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีในประเทศไทย นี่เป็นความรู้สึกที่แท้จริง มันล้นหลามมาก มันเป็นครั้งแรกของเราในประเทศไทย และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ที่นี่มีอาหารมากมาย แน่นอนว่าเรายังจะมีวิดีโออีกมากมายจากสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยออกมาให้พวกคุณได้ชมกันอีก และหลังจากที่คุณเอลิสพาคุณอเลเซียอิ่มอร่อยอยู่กับอาหารไทย และความเป็นมิตรของคนไทยอยู่ในกรุงเทพจนจุใจแล้ว เขาก็เริ่มปฏิบัติการออกสำรวจประเทศไทยต่อ โดยปลายทางแรกที่เขาทั้งคู่พากันไปเที่ยวก็คือ สังขละบุรี ซึ่งเขาได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า สังขละบุรี อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ไกลออกไปทางตะวันตกที่ห่างไกลของประเทศไทย และค่อนข้างจะติดกับชายแดนของประเทศพม่า เราเริ่มต้นวันใหม่ในตอนพระอาทิตย์ขึ้นบนสะพานมอญที่สังขละบุรี สะพานแห่งนี้เป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับที่สองของโลก เราตื่นเช้าขึ้นมา และได้เห็นพระออกบิณฑบาตที่ฝั่งหมู่บ้านมอญ ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองไทย ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้เห็นประเพณีแบบนี้ในสถานที่อันเงียบสงบเช่นนี้ จากนั้นเราก็พากันไปเที่ยวต่อที่ตลาดมอญ ชาวมอญเป็นชนกลุ่มน้อยที่อพยพมาจากประเทศพม่า เราได้กินของว่างและอาหารเช้าชุดใหญ่พร้อมกับกาแฟ ซึ่งมันอร่อยมาก เจ้าของร้านอาหารเป็นมิตรมาก และก็ยังสอนภาษามอญให้เราอีกด้วย หลังจากนั้นเราก็ได้ไปที่ริมน้ำ และก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่นี่จะสวยงามได้ขนาดนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาที่เหลือไปกับการเดินเล่นรอบหมู่บ้านมอญและชมความงดงามอันน่าทึ่งของสังขละบุรีจากสะพานมอญ เราได้ไปแวะที่ตลาดกลางคืน ได้เจอกับแม่ค้าชาวไทยในท้องถิ่น ได้ลองชิมอาหารและขนมใหม่ๆ ที่เราไม่เคยกินมาก่อนหลายอย่าง และอาหารจานหลักที่ขาดไม่ได้สำหรับเราเลยก็คือผัดกะเพราหมูกรอบ และหมูผัดพริกแกง จบจากกาญจนบุรี คุณเอลิสก็พาคุณอเลเซียข้ามฟากประเทศไทยไปเที่ยวที่จังหวัดตราด ซึ่งเขาได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า ดูเหมือนว่านักเดินทางส่วนใหญ่จะใช้จังหวัดตราดเป็นเพียงแค่เมืองทางผ่านเท่านั้น พวกเขามาพักค้างคืน หรือเพียงแค่มาที่นี่เพื่อลงเรือข้ามฟากไปยังเกาะต่างๆในภาคตะวันออกของประเทศไทย เช่น เกาะช้าง เกาะกูด และเกาะหมาก แต่เรามีแผนที่แตกต่างไปจากนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ เราจองโรงแรมเพื่ออยู่ในเมืองตราด สองสาม วัน เราได้ออกไปสำรวจเมืองเล็กๆอย่างเมืองตราด และสำหรับอาหารเช้าของเรานั้น เราได้ไปที่ร้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยคนในท้องถิ่น ร้านนี้มีออเดอร์ที่ถูกทำออกมาเป็นจำนวนมาก และขายในราคาเพียงจานละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น เราสั่งข้าวหน้ารวมมิตรทะเลจานใหญ่ และก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลมากิน อาหารเหล่านี้อร่อยมาก และมันก็ชัดเจนว่าทำไมที่นี่ถึงได้ขายดิบขายดีแบบนี้ เราได้ไปเดินตามถนน และต่อเรื่อยไปจนถึงอ่างเก็บน้ำตราด ซึ่งน่าเดินมาก แถมมีเส้นทางปั่นจักรยานด้วย ท้องถนนในเมืองตราดมีทิวทัศน์ที่สวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ และมีกำแพงที่เต็มไปด้วยภาพวาด ที่แสดงให้เห็นถึงสถานที่ต่างๆในจังหวัดตราดอีกด้วย แล้วเราก็ปิดท้ายวันของเราด้วยการไปเดินที่ตลาด เราชอบอาหารไทยมาก เราได้กินกุ้งทอดแสนอร่อย น้ำมะพร้าวสด และทอดมันปลาที่อร่อยที่สุดเท่าที่เราเคยกินมา มันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราจริงๆ ต่อจากตัวเมืองตราด คุณเอลิสกับคุณอเลเซียก็พากันข้ามไปที่เกาะกูด ซึ่งเขาได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า ยินดีต้อนรับสู่เกาะกูดที่สวยงาม ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย เราไม่เคยไปเกาะไหนๆในประเทศไทยมาก่อนเลย แต่เราแน่ใจว่าไม่มีอะไรจะดีไปกว่าเกาะกูดอีกแล้ว เราพักที่ลุงกล้วยโฮมสเตย์ ซึ่งดำเนินการโดยคู่สามีภรรยาชาวไทยที่น่ารัก ซึ่งให้การช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีและเป็นมิตรมาก ค่าเช่าอยู่ที่คืนละ หกร้อย บาทเท่านั้น ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ และอาจจะดีกว่าการพักในรีสอร์ทบนเกาะที่มีอยู่อีกหลายแห่งเลยก็ได้ เราได้เช่ารถมอเตอร์ไซค์จากโฮมสเตย์มาขี่เล่นด้วย ในราคาวันละ สองร้อย บาท ซึ่งราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามาก เราเริ่มต้นการขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยการพากันไปที่หาดคลองหิน ซึ่งเราแน่ใจว่าที่นี่น่าจะเป็นหนึ่งในหาดที่สวยงามที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา น้ำเป็นสีฟ้าและดูใสมาก ชายหาดก็สวยงามมาก สิ่งที่ดีที่สุดของการมาเที่ยวที่เกาะกูดก็คือ คุณสามารถเดินไปเที่ยวชมที่ชายหาดไหนๆก็ได้บนเกาะนี้ ซึ่งรวมถึงชายหาดที่อยู่ในรีสอร์ทหรูๆ โดยที่คุณไม่ต้องเข้าพักที่นั่นก็ได้ ไม่มีอะไรเป็นของเอกชนโดยสมบูรณ์ เราปิดท้ายวันของเราที่หาดอ่าวตะเภา เราได้ดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ และเพลิดเพลินกับความงดงามของธรรมชาติที่ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยจะจัดให้เราได้ และหลังจากที่เต็มอิ่มกับความงามของธรรมชาติบนเกาะกูดแล้ว คุณเอลิสกับคุณอลิเซียก็พากันข้ามฝั่งกลับมาที่แผ่นดินใหญ่ แล้วไปเที่ยวต่อที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเขาได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า ยินดีต้อนรับสู่จันทบุรี ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย เมืองนี้น่าเหลือเชื่อมาก และอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น เราคิดว่าเมืองนี้ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชมมาก แต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติถึงไม่นิยมมาเที่ยวเมืองเล็กๆแบบนี้ของประเทศไทย เราได้เข้าพักที่โรงแรม ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำจันทบุรี วิวสวยมาก อยู่ติดแม่น้ำ ค่าเช่าคืนละสิบปอนด์เท่านั้น เราขอแนะนำที่นี่เลย วิวสวย และพนักงานก็เป็นกันเองมากๆอีกด้วย เราได้ลองกินบะหมี่สีชมพูชื่อดังของไทย หรือที่คนไทยเรียกกันว่า เย็นตาโฟ ซุปมีสีชมพูจากเต้าเจี้ยว เราได้กินบะหมี่ทะเลชามใหญ่ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งจัดว่าเป็นราคาที่สูงกว่าปกติของเราสักเล็กน้อย แต่มันอร่อยมาก หลังจากนั้นเราก็ไปชิมไอศกรีมแท่งโบราณชื่อดังของจันทบุรี ในราคาอันละ สิบสอง บาท และออกไปเดินชมเมืองจันทบุรีที่สวยงาม สำรวจชุมชนริมน้ำซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของเมืองนี้ ในระหว่างทางกลับมีผู้หญิงที่น่ารักให้เราลองชิมขนมปลาหวาน ที่ทำกันสดๆใหม่ๆอยู่ข้างถนนด้วย และเราก็จัดการซื้อติดมือมาด้วย ห้าสิบ บาท พร้อมกับได้กาแฟโบราณและชาไทยมาอีกคนละหนึ่งแก้ว จากภาคตะวันออก คุณเอลิสกับคุณอเลเซียก็พากันย้อนกลับมาที่ภาคตะวันตกอีกครั้ง และปลายทางของเขาก็คือ จังหวัดตาก ซึ่งเขาได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า เรามาถึงจังหวัดตาก ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย ตากเป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยมีชาวต่างชาติมาเยือนมากนัก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับพวกเขาจริงๆ เพราะเมืองที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปเหล่านี้ คือที่ที่คุณจะได้พบปะกับคนไทยที่ยอดเยี่ยมที่สุด น่ารักที่สุด และก็ยังเป็นที่ที่คุณจะได้สัมผัสกับความเป็นไทยอย่างแท้จริงอีกด้วย เราออกเดินสำรวจเมืองตาก และได้ไปกินข้าวหน้าเป็ด และผัดกะเพราเป็ดในราคาจานละ ห้าสิบ บาท ขอบอกเลยว่ามันเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเท่าที่เราเคยกินมาอีกแล้ว และแม่ค้าก็ยังใจดี แถมขนมพื้นเมืองห่อใบตองให้เราชิมฟรีๆอีกด้วย ขนมที่ว่าคือขนมสอดไส้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินไปตามริมฝั่งแม่น้ำที่สวยงามในจังหวัดตาก และถ่ายคลิปให้คุณได้เห็นถึงวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม จากนั้นก็ข้ามสะพานแขวนที่ยาวเป็นพิเศษไปยังอีกฝั่งของเมือง เพื่อหาที่พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ ในขณะที่เดินผ่านถนนสายเล็กๆ เราได้เจอกับร้านกาแฟที่ใจดีมาก คนที่นั่นใจดีอย่างไม่น่าเชื่อ พูดคุยกับเรา แบ่งมะขามให้เรากิน และพวกเขาก็ยังใจดีขับรถพาเราไปส่งในเมืองตากอีกด้วย จากนั้นเราก็ใช้เวลาในช่วงบ่ายออกไปสำรวจย่านท่องเที่ยวของเมืองตาก ที่นี่มีบ้านไม้แบบทางเหนือโบราณอยู่มากมาย และก็ยังมีถนนสายเล็กๆ ที่มีวัดวาอารามสวยงามแปลกตาอยู่อีกด้วย การเดินออกไปสำรวจแบบนี้คือสิ่งที่เราชอบทำมากในประเทศไทย เรารักเมืองตากมาก และก็รู้สึกสดชื่นมากที่ได้ออกมาสำรวจประเทศไทย ในจุดที่ไม่มีใครมารบกวนแบบนี้ จากเมืองตาก คุณเอลิสกับคุณอลิเซียก็พากันขึ้นไปทางเหนือต่อ โดยปลายทางต่อมาของพวกเขาก็คือ จังหวัดลำปาง ซึ่งเขาได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า เรามาถึงเมืองลำปาง เมืองที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปอีกเมืองของประเทศไทยแล้ว เราเริ่มต้นจากการไปกินข้าวซอยเนื้อ ซึ่งถ้าเราไม่กิน มันจะต้องเป็นความผิดอย่างมหันต์แน่ๆ ที่มาถึงภาคเหนือของไทยแล้ว ไม่ได้กินข้าวซอย หลังจากนั้นเราก็ได้มาเจอกับวัดที่สร้างด้วยไม้อย่างสวยงามอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาโดยคนงานพม่า ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การเดินเล่น และค้นหาความเงียบสงบของเมืองลำปางเป็นอย่างยิ่ง และเราก็ได้มาเจอกับสาวไทยผู้น่ารักขายกาแฟแก้วละ สิบห้า บาท งานนี้ต้องบอกเลยว่าคนลำปางใจดีมากจริงๆ ทัวร์ชิมอาหารดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ได้ไปหยุดอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อในตำนานของลำปาง ที่นี่ลูกค้าเยอะมาก เข้าออกกันไม่หยุดเลย และบะหมี่ก็แค่ชามละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ชามใหญ่คุ้มค่ามาก หลังจากนั้นเราก็พากันออกเดินสำรวจเมืองลำปางไปเรื่อยๆ จนไปถึงริมแม่น้ำ ที่นี่มีบ้านไม้โบราณรูปทรงแบบทางภาคเหนือของไทย ดูแล้วเจ๋งมาก โดยรวมแล้วเรารักลำปาง และสำหรับเราเราคิดว่าที่นี่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไป ที่นี่ไม่มีชาวต่างชาติเลย อาหารก็น่าทึ่ง ผู้คนก็ดูอบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ ที่ลำปางนี้มีคลิปสร้างชื่อให้คุณเอลิสด้วย นั่นก็คือคลิปที่เขากินลาบเลือด ซึ่งเขาได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า เราได้เจอกับร้านอาหารไทยเล็กๆ ที่อยู่ห่างจากใจกลางเมืองลำปางออกไปประมาณ สี่สิบ นาที เราอยากลองกินลาบเนื้อดิบๆ เลือดสดๆ มานานแล้ว ดังนั้นมันจะเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดที่เราจะได้ลองอาหารไทยที่แปลกๆใหม่ๆแบบนี้ เราสั่งลาบเนื้อดิบ ลาบหมูแบบภาคเหนือ เนื้อแดดเดียว ข้าวเหนียว และเบียร์มากิน อาหารอร่อยมาก และพนักงานก็เป็นกันเองแบบสุดๆ ลาบเนื้อดิบ เป็นหนึ่งในอาหารที่อร่อยที่สุดเท่าที่เราเคยกินมาในประเทศไทย อาหารริมทางในประเทศไทย มันเป็นปรากฏการณ์จริงๆ และวันนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นกัน ถัดจากลำปาง คุณเอลิสกับคุณอเลเซียก็พากันเดินทางยาวไปที่เชียงคาน จังหวัดเลย ซึ่งเขาได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า ในที่สุดเราก็ได้มาถึงเมืองเชียงคานอันสวยงามของจังหวัดเลยแล้ว และในที่สุดเราก็ได้มาถึงภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ภาคที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมน้อยที่สุดของประเทศไทย เราอดจะรอไม่ไหวที่จะออกไปสำรวจเมืองนี้ แต่เราก็เหนื่อยจนแทบจะขาดใจ หลังจากที่ต้องเดินทางยาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากลำปางมาโดยที่ไม่ได้นอนเลย แต่ถึงกระนั้นเราก็ยังมุ่งหน้าไปที่ตลาดกลางคืน หรือถนนคนเดินเชียงคานอันโด่งดัง เพียงเพื่อต้องการชิมอาหารราคาถูกแสนอร่อย เราได้กินขนมปังสไตล์ลาวที่อร่อยมาก อันที่จริงมันคือปาเต้ ขนมปังสไตล์เวียดนามนะคะ แล้วก็มาต่อที่ข้าวเหนียวกับไส้กรอกอีสานย่างกินกับพริกสดและขิง อร่อยสุดๆ เราเดินไปตามถนนคนเดินซึ่งมีคนพลุกพล่านมาก แต่บรรยากาศก็ดีมากๆเช่นกัน เราได้ชิมกุ้งเสียบไม้และหนอนมะพร้าวด้วย แล้วเราก็จบคืนที่เกสต์เฮาส์พร้อมกับข้าวเหนียวมะม่วงกล่องใหญ่ในราคาเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง และเนื่องจากในตอนที่แอดเตรียมเนื้อหาของเรื่องนี้ แอดไม่คิดว่าเรื่องของคุณเอลิสกับคุณอลิเซียจะยาวขนาดนี้ ดังนั้นแอดจึงขออนุญาตแบ่งมหากาพย์การเดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยของเขาทั้งคู่ออกเป็นสองตอนนะคะ และพบกับตอนจบได้ในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ